และตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี
เบิ่งแพ้ขาดส่งยิ้มมาเลยเนี่ยโบกมือจังหน่อยโบกมือจังหน่อย มาร้องคาราโอเกะแพ้ที่นี่ไหมน้อง สาวงามกาญจนบุรีพี่ยังจำได้ดีมุกนี้ที่ใช้จีบเธอ ไม่เจอกันนานพี่ยังคิดถึงเสมอ วอนหลวงปู่ยิ้มช่วยดลใจให้เธอ อย่าเพึ่งไปเผลอแบ่งใจให้ ใคร คอยพี่หน่อยนะแม่แก้วตาดวงใจจะเก็บเงินขึ้นรถไฟไปขอเธอแต่งงานคิดถึงคนงามเมืองกาญจนบุรี คิดถึงคนดีหัวใจของพี่เรียกหาคุณแม่จะว่าไม่นอถ้าพี่จะขอขวัญตาจะยกขันมาไปหา ที่กาญจน บุรี
ถึงเวลาที่ต้องล่องแพแล้วครับ ตอนนี้แพก็ มาทับแล้วนะฮะ แพก็ของเราก็เป็นแพนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะล่องแพกันประมาณเกือบ2 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศตอนล่องแพให้ดูนะฮะ
ผมใช่
แต่งตัวใส่เสื้อชูชีพกันเกือบจะเสร็จแล้วนะฮะ
โอ้โอ้ถ่ายดิ
นี่
แหมเสียดายไม่มีเพลงเหรอ
นี่
เดี๋ยวขึ้นมาข้างบน
ไม่ถ้าเกิดไม่นั่นต้องมีคนจับตรงนี้คนเดี๋ยวผมจะไปนู้น ค่อย
รูปเลยเหรอ
เอาฮะมองกล้องนี้หน่อยมองกล้องนี้หน่อย
เนี่ยไอ้จับงี้ไหมเรื่องเนี่ย โอ้ย เนี่ยจับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เนี่ยเอาบ๊ายบายบ๊ายบายข้างบนหน่อยบ๊ายบายข้างบนหน่อย
บ๊ายบาย
เดี๋ยวนั่งแพครั้งแรกตอนนี้คนที่นั่งอยู่บนนี้ครั้งแรกในชีวิตกันหมดทุกคนหรือเปล่าครับเนี่ย
ทุกคนเลย
ทุกคนนะอาเคียวเคยนั่งยังอาเคียว
ยัง
ยังนะครั้งแรกนะ ครั้งแรกหมดทุกคนเลยนะครับ ประสบการณ์ครั้งนี้ เดี๋ยวมุ่งหน้าไปทางนู้น
เนี่ยเขาเรียกอะไรแพแช่ไข่
แพแช่ไข่แพแช่ไข่ เดี๋ยว พอเรือออกเดี๋ยวถ่ายอนุเอ้ยออกแล้ว ถึงสมมติพัดไปมันก็
ไม่มี
ไม่มันก็ยังไม่เป็นไรก็ยังได้อยู่นะ
มันมีอันนี้โอ๊ต มันจะเขาเรียกอะไรเนี่ยมีเชือกเนี้ยเกาะปุ๊บมันก็ได้ นึกออกใช่ไหม
ใช่ ไปแล้ว
มันจะมีตรงช่วงโค้งอ่ะโอ๊ต ถ้าเกิดกลัวต้นไม้อ่ะเราต้องหลบไงเข้าใจป่ะถ้าไม่หลบมันจะฟาดต้นไม้แค่นั้นแหละ
ไปแล้ว บ๊ายบาย
อันนี้เขาเรียกแพ อันนี้
แพแช่ไข่
แพแช่ไข่
ว้าว เฮ้ยก็เสียวอยู่นะ
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้นะ
ไปแล้วครับไปแล้วครับลุยลุยลุย ชมวิวชมวิว เที่ยวไทยนะเที่ยวไทยนะนี่
นี่แม่
เผื่อไปลงเฟซเอาไปลงเฟซ
เขาดึงโต๊ะขึ้น ต้องระวังนะจับไว้จับไว้
จับ โอ้ย ระวังนะระวังนะ น้ำมันแรงอ่ะน้ำจากเราด้วย แล้วนะครับและตอนนี้นะครับเราก็เดินหน้าขึ้นไปนะครับแล้วตอนนี้เราถึงทางโค้งนะครับนี่ ผู้นั่งของเราก็ยังคงตื่นเต้นอยู่เหมือนเดิมนะ ส่งต่อไปหน่อยไหมส่งกล้องต่อไปหน่อยไหม ส่งกล้องต่อไปหน่อยบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายนะ
อ่ะส่งรับกล้องหน่อย ไอ้รับกล้องได้บ๊ายบาย
ต่อฮะต่อ
กลัว พี่โอ้เขาบอกให้มารับกล้องเลยอะไรอ่ะ อะไรทำไมอ่ะ เฮ้ย พี่โอ้
โอ้ ไม่น่าเชื่อครับท่านผู้ชมครับ ผมเจอซูเปอร์แมนตามมาครับลอยแพตามมา ภาพนี้ไม่น่าเชื่อ เป็นซูเปอร์แมนซูเปอร์แมน โอ้โหตกใจหมดเลยผมก็นั่งอยู่ดีซูเปอร์แมนวิ่งบินมาเฮ้ยมีหมาด้วยนะ หมาครับหมาวิ่งจะมากัดแล้ว หมาเห่าหมาเห่า ซูเปอร์แมน นี่ตอนนี้ก็ถึงจุดที่แพนะครับปล่อยให้เราเล่นน้ำในแม่น้ำได้และน้ำก็แรงมากก็จะพัดเราไปอย่างนี้เลย
ผมเหมือน
นู่นเรืออยู่นู่น
เย็นนะ มีนะบางที่น้ำเยอะๆถึงนู่นนะรู้ป่ะ
เย็น ไหน
โน่นถึงนู่น ไม่เขาไม่ทำอย่างนี้หรอก
โอ้เขาไม่สร้างเผื่อไว้หรอกเนาะ
ใช่
อุ้ยน้ำแรงมากดูเด็
โอ้อายลากด้วย
ตอนหน้าฝนน่ะน้ำเยอะ
อายลากเรือว่ะ
เฮ้ย <laughs> อายคุมเรือเนี่ย
ใช่จ้ะไปทุกคนกลับที่พัก
ผมเหมือนเครื่องประหารหัวสุนัขเลยครับ
มันล้างแล้ว
ท่านเปาครับ
เดี๋ยวไปสัมภาษณ์คนข้างหน้าหน่อยดีกว่า
ท่านเปาครับ
เฮ้ยเขามีค่าตัวเองมาสัมภาษณ์เลยเปื่อย
ตอนนี้
เหรอ
ได้
ผมเหมือนเครื่องประหารหัวสุนัขเลยครับ
ไอ้เก่งป่ะไอ้ดึง
เหมือนท่านเปาเขาสั่งประหารผมแล้วครับ
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
สวัสดีครับไปข้างหน้าเลยครับผมเหมือนเครื่องประหารหัวสุนัขเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
น้ำเข้าคอน้ำเข้าคอ
สวัสดีครับผมเหมือนเครื่องประหารหัวสุนัขเลยครับท่านเปาครับ
บรรยากาศดีมากโอ้โหดูทางนู้น
บรรยากาศดีมากครับล้างคอหอยเลยครับ
สวยเลย
โอ้ย
ล้างคอหอยสุดๆเลยครับพี่น้อง
เสื้อมาอย่างนั้น
ผม มีความสุขมากเลยครับ
เดี๋ยวซูมหน่อยซูมหน่อย
โอ้เหมือนเครื่องประหารหัวสุนัขเลยนะครับ
เจ๊ไม่เอาข้างล่างล่ะ
โอ้เข่าไปตรงนู้น
ที่มันหนีบข้างล่างอ่ะ
เชือกมันไม่ถึงครับ หาไม่เจอครับ
บรรยากาศ
ปล่อยเจ๊ไปครับ
สงบสงบ
สงบเหรอ
<laughs> หรือเปล่า
อันนี้คือลอยกลับไปเลย
นี่สงบเหรอ
ชมบรรยากาศนะครับสองอันนี้ไปเห็นแบบนี้
บรรยากาศเลยครับ
นี่
โอ้ขึ้นยังไงเหรอ
กำลังไหลไปกำลังไหลไป
เมื่อกี้ออยดันขึ้น อะไรนะ
ฮะ
เจ๊ถามขึ้นยังไง
ขึ้นยังไงอะตอนเนี้ย
อะไรอ่ะ
ให้ไปว่ายน้ำขอว่ายน้ำ
ฮะ อ่ะพี่ออย
ให้ว่ายน้ำ
อาเคียวเขาเอาให้จับกันจมมะพร้าว
มะพร้าว กู้ดิวะ
มะพร้าวกันจม มะพร้าว
เย้ย
จับมะพร้าวไว้จะไม่จมเลย
เอาไปก่อน น้อง ทำไมอ่ะ
เอาไว้ไหนนะอาเคียว
มันลอยมาเองอ่ะ
เหรออ่ะ ตอนนี้กำลังอ๋อเดี๋ยวต้องไปพูดหน่อยต้องไปพูดใกล้ๆหน่อย
อ๋ออ๋อ
ตอนนี้กำลังกลับที่พักกันอยู่นะครับก็ปล่อยแพกลับไปแบบว่าเป็นแนวขวางแบบขวางแม่น้ำเลย
อ่า
ขวางไงเดี๋ยวให้ดู
อ๋อถ่ายอย่างเงี้ย
เออ
อันนี้ก็คือเป็นไก่แซลมอน
โอ้โหมาเต็มแม่น้ำเลยนะเนี่ย
ใจไม่ล้าง
มาซะเต็มเลย
คุณแม่ คุณแม่อาหาร
โอ๊ตจะดึงแข่งกับเรือแล้วนะ
เนี่ยโดนลากให้เลย
เอาไป
เนี่ยลากให้อยู่นี่ ถึงแล้ว
เฮ้ยอุ้มขึ้นแล้วปล่อยเลยนะ
คุณพี่ปล่อยเลยคุณพี่ปล่อยเลยปล่อยเลย
ถึงที่พักแล้ว
ปล่อยแพปล่อยแพ
เดี๋ยวปล่อยได้ไงเนี่ย
ส่งเสร็จเรียบร้อยครับเรือกำลังออกไปแล้ว บ๊ายบาย ให้ดูเรือออกให้ดูเรือออก โอ้แรงมาก ไปแล้วเดี๋ยวไปกินหมูกระทะกันครับ ข้างบนข้างบน ถึงที่หมายปลอดภัยดีครับผมสนุกมาก